ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tstillper นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างอีเมลนะครับ เริ่มแรกก็จะมาเขียนชื่อนะครับ ชื่อบัญชีของเรานะครับ ว่าจะให้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับสำหรับชื่อแล้วก็นามสกุล2บรรทัดแรกนะครับ ส่วนชื่ออีเมลเนี่ย ที่เป็นชื่อผู้ชายเนี่ยชื่ออีเมลเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ถึงจะผ่านถึงจะใช้ล็อกอินได้นะครับ อันแรกนี่เป็นอันที่ผมวงเนี่ยก็คือเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ แต่อันที่ผมกำลังจะเขียนเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็เขียนชื่อตรงนี้ลงไปนะครับ เนี่ยตรงนี้เขียนไปปั๊บแล้วก็ห้อยด้วยตัวเลขนะครับ ถ้าใครใส่ชื่อตัวนี้แล้วซ้ำนะครับ ให้ใส่ใหม่นะครับ หรือสามารถใช้ชื่อที่ Google มันเอามาให้ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ด้วยแล้วนะครับ ว่าชื่อนี้มันไม่ซ้ำนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดรหัสผ่านครับ รหัสผ่านนี่ต้องมีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นำหน้าเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใส่ตัวเลขตามหลังมาได้นะครับ ซึ่งการใส่ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยใส่ตัวเดียวหรือใส่3ตัวก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ก็ตามที่ใครจะกำหนดนะครับ ใครจะอยากกำหนดอะไรไว้ก็แล้วแต่ครับ ตอนนี้ผมก็กำหนดรหัสผ่านไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสผ่านไกด์ให้ดูนะครับ เป็นรหัสผ่านตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่รหัสผ่านจริงนะครับ เป็นรหัสผ่านตัวอย่างเป็นรูปแบบรหัสผ่าน Gmail นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้กำหนดรหัสผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กำหนดผ่านก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่นำหน้าแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ถ้าใครสงสัยก็สามารถทวนฟังได้นะครับ การที่จะใส่รหัสผ่านมันต้องมีตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะครับ อยู่ที่ตรงหน้านะ แล้วก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ แล้วก็ผมจะกดข้ามไปเลยครับ อันนี้ก็คือรหัสผ่านมันไม่ตรงกัน ผมก็จะทำให้มันตรงกันครับ ที่คุณไม่เห็นจอที่มันดำผมเวลาเขียนเวลาเขียนมันจะบั๊กนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็กดข้ามมานะครับ เราต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์หรือใส่อีเมลสำรองก็ได้ครับ ถ้าใครไม่มีอีเมลสำรองก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ ง่ายๆครับ อีเมลสำรองนี่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่นะครับ ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าใครจะเอาไปทำบัญชีทำ YouTube ทำอะไรเนี่ยต้องใส่อีเมลสำรองนะครับ แล้วก็เบอร์โทรเนาะ2อย่างเพื่อป้องกันแฮกเกอร์นะครับ แล้วก็มันสามารถใช้กู้รหัสผ่านได้นะครับ เวลาเราลืมรหัสนะครับ นี่แล้วก็กดยินยอมไปครับยอมรับไปครับ เพื่อจะ สร้างบัญชีนี้นะครับ กดมาแล้วก็จะได้บัญชีอีเมลของเราแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นบัญชีอีเมลของเราแล้วนะครับ อีเมลก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็วิธีเข้านะครับ สามารถ เขียน ชื่ออีเมลของเรานะครับเนี่ยนะครับชื่ออีเมลของเราแล้วก็ตามด้วยตัวเลขที่เราเขียนไว้ใน ครั้งแรกๆเขียนชื่ออีเมลไว้ในตอนแรกๆแล้วก็ พิมพ์ @gmail.com แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เรากรอกไปตรงหน้าแรกนะครับ หน้าแรกที่ผมสอนไปนะครับ สามารถกด ชื่อ Gmail แล้วก็ รหัสผ่านใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะได้อีเมลนะครับ